สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ครับที่เจ็ดครับผม มื้อนี้ครับหลังจากอัดคลิปนี้แล้วจะเดินทางไปส่งสการปูหาเจ็ดแปดครับผมเนาะ โทรหาพี่ต่ายครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ โทรหาพี่ต่ายนะครับ โทรหาพี่ต่าย ถ้าใครสนใจบูชาเบี้ยแก้หรือว่ากำไลหยกนะครับผมก็สามารถทักไลน์มาที่ตามขึ้นเบอร์หน้าจอครับผมเนาะยังมีอยู่นะครับยังเหลืออยู่ครับ ไหนเอ่ยเบอร์โทรพี่ต่ายออนรับแล โอเค เจอแล้วครับ จะรับสายไหม เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ครับของพี่ต่าย จะรับสายไหม จะรับสายไหม
สวัสดีค่ะน้องพหัส
ลุ้นพอดีเลยว่าจะรับสายไหม นั่งลุ้นอยู่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่ต่าย
รับรับรับสายละ
<laughs>
โอ้ยกว่าจะได้คุยกันได้เย็นได้น้ำพริกได้น้ำพริกกากหมูหรือยังคะ
ยังไม่ได้เลยพี่ต่ายครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่เห็นมาส่งเลยนะ
อืมส่งไปสองวันแล้วนะ
ไม่รู้นะยังไม่เห็นเลยนะครับ
เหรอโอเคโอเคถ้ารับเราบอกพี่ต่ายด้วยฝากฝากให้ฝากให้เจ๊แดงด้วยนะแบ่งกัน
ใช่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  ครับผม ครับผม ได้ครับได้ครับ
อร่อยอร่อยแซ่บคลุกข้าวร้อนๆเนาะ
ครับผมใช่ครับ
หมูชิ้นโตๆกรอบๆรสชาติจัดจ้าน <laughs> ใครสนใจก็สั่งได้นะคะอืม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเข้าเข้าเรื่องหวยเลยเนาะคลิปแรกเนาะ
ครับผมพี่ต่าย
คลิปแรก ฝนตกไหมน้องพหัส
ตกครับเมื่อเช้านี่ครับตกลินลินครับผมตกไม่แรงครับ
อืม
ใช่ครับ
วัน <coughs> วันนี้บ้านพี่ต่ายแดดจ้าเลย
วันนี้บ้านผมคือบ้านผมตอนนี้นะคึมคึม
อืมจ้ะ
ครับ
แล้วแล้วไหนลองพูดเรื่องปู่ศิลาอะไรที่อะไรของน้องพหัสที่ว่าบูชาเท่าไหร่ เอฟ ซี ถามพี่ต่ายมาเยอะเลย
ผมผมพูดแล้ว
พี่ต่ายเราบอกเดี๋ยวถามน้องพหัสให้
บูชาก็ทักไลน์มาขึ้นเบอร์หน้าตามขึ้นเบอร์หน้าจอเลยครับพี่ต่าย
อ๋อเหรอ
ใช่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 
เออเพราะว่าเห็น เอฟ ซี ถามพี่ต่ายมาเยอะแต่พี่ต่ายก็พี่ต่ายก็ทักไปถามแม่น้องคำแพงอยู่ว่าเนี่ยลูกค้าเขาจะสั่งรู้สึกจะมีคนสั่งไปประมาณสองสามคนละฝากฝากฝากสลิปกับชื่อที่อยู่เบอร์โทรไปกับแม่น้องคำแพงอ่ะ
ยัง ยัง ได้ได้เพราะว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นไม่มีต่อไปก็ไม่มีอ่าเบี้ยแก้ตัวถักนะต่อไปรุ่นใหม่ รุ่นรุ่นที่สองต่อไปรุ่นที่สองนี้บทแล้วรุ่นล็อตนี้ก็บทเลยนะที่ผมเอามาเนี่ย
เหรอคะ อืมเหลือเยอะไหมล่ะ
ใช่ครับแล้ว เพื่อพอมีอยู่ครับพี่ต่ายไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อืม เดี๋ยวพี่ต่ายจะบูชาด้วย
ครับผม
จะได้มีโชคมีลาภรวยๆหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เนาะ
สาธุครับผม
อ่าโอเคเข้าเรื่องเลขเข้าเรื่องเลขเลยเดี๋ยว เอฟ ซี บอกพูดอะไรเยอะแยะ
<laughs> ครับผม
โอเค คลิปแรกนะคะของสาวลับแลพารวยนะคะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชฟันห้าค่ะ
บนห้าครับ
ห้าเม็ดเดียวนะคะ สามตัวก็จะมีนะคะจดนะคะ ห้าสามหนึ่งค่ะ
ห้าสามหนึ่งครับ
ค่ะศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์ ห้าหนึ่งครับ
มาห้าเก้าห้าค่ะ
ห้า เก้า ห้าครับ
ใช่แล้วแค่นี้แหละ
ห้าสามหนึ่ง
รับประกันเลขวิ่งบนห้ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรอะไรนะพี่ต่าย
ค่ะ
อะอะไรนะพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยงวดอะไรดิน
บอกว่ารับประกันเลขวิ่งบนห้ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อจริงจริงหรือเปล่ามาจริงหรือเปล่า
มาจริงมาจริงมาจริงเพราะว่าเจ้าของเลขเขาบอกพี่ต่ายว่าถ้าเลขถ้าเลขวิ่งไม่เข้าเขาจะคืนเงินให้พี่ต่ายพี่ต่ายซื้อมาด้วยนะเนี่ยเลขวิ่งบนเนี่ย
เพราะว่าห้ามาบนสามงวดแล้วนะหลักร้อยแล้วพี่ต่ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มามาหลักร้อยสามงวดแล้วนะ
เอองวดนี้ ไหนน้องพหัสทวนเลขสิ
บนวิ่งห้าห้าสามหนึ่ง ห้าเออห้าสามหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ห้าเก้าห้าครับ
ใช่แล้วตัดเล่นด้วยนะ
ครับผมได้เลยพี่ต่าย
ตัดเล่นกันเป็นเนาะ
ใช่ครับ
เน้นเน้นเก้าห้านะคะ
เน้นที่ห้าเก้าห้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
เน้นที่ห้าเก้าห้า
เน้นนะเน้นเฉยๆนะแต่ต้องซื้อทุกตัวนะคะ จ้ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
ต่อไปนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชโชโชค่ะ
ฟันล่างครับ
ศูนย์ค่ะ
ล่าง ล่างศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์จ้ะ สองตัวนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวนะคะศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่ะศูนย์ศูนย์เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ ศูนย์ศูนย์นะ
ไปซื้อเลยนะศูนย์ศูนย์
<laughs> ไม่แน่นะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ใช่แล้ว เน้นเน้นศูนย์ศูนย์นะคะ
ฮะพี่ต่าย
เน้นศูนย์ศูนย์
เน้นศูนย์ศูนย์โอ้โหทำไมเน้นศูนย์ศูนย์เนาะทีนี้เนาะ
แมน เอ
มัน
อล่างนะบอกให้ศูนย์ศูนย์ลองศูนย์ห้าห้าศูนย์
มันจะ มันจะเบิ้ลหรือเปล่า
ลองห้าศูนย์จ้ะ
ครับผม มันจะเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้นะ
จากตอนนี้สองตัวล่าง ใครจะไปรู้ล่ะเออ
ใช่ใช่ขนาดสามหนึ่งออกด้วยนะพี่ต่ายเนาะสามหนึ่งยังมาเลย
เออใช่ งวดนี้ออกศูนย์ศูนย์แน่เลย
แต่ว่างวดนี้
ตาย
งวดนี้ผมว่าเลขดังเขาเป็นของอ่าเลขนายหลวงรอสิบผมว่าเนาะผมว่า
เลขไง
ใช่เลขมงคลตามวันเกิดอายุอะไรวันเดือนปีเกิดนี่แหละปักเกี่ยวกับนี่แหละผมว่า
อืม
ใช่ใช่งั้นน่าจะ
ของรอสิบรอสิบเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า
เออ ก็ไม่แน่หรอกเนาะ
ท่านเกิดอ่าวันที่ยี่สิบอะไรนะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดใช่ใช่ยี่สิบแปดเดือนนี้แหละครับผม
อายุล่ะ อายุท่านแล้วเลย
เจ็ดสิบเอ็ด น่าจะเจ็ดสิบเอ็ดนะ
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสอง
หวยออกวันอังคารใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับพี่ต่าย
หวยออกวันอังคารก็ต้องมี
วันอังคารครับ
สามป่ะ
ไม่รู้อ่ะวันอังคารนะ เลขเลขประจำวัน
ไม่รู้เหมือนกันมันมีหลายสูตร มันมีหลายสูตรหวยอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ต่ายครับ
อันอันนี้พี่ต่ายยังคิดไม่ครบทุกสูตรยังมีสูตรหลวงพ่อรวยสูตร โอ้ยเยอะแยะเลยอะเยอะแต่เอาอันนี้ไปก่อนละกันอันนี้เป็นหวยซองที่พี่ต่ายซื้อมา
อืม ได้ได้ ได้ครับผมพี่ต่ายครับได้ครับ
จาก ฟันเม็ดเดียวเสียวบนห้านะคะฟันเม็ดเดียวเสียวล่างศูนย์ค่ะ
ครับผม วันห้า
ตามนั้นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากอุดหนุนสินค้าพี่ต่ายนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนลุกโกยนั่งโกยนอนโกยก็สามารถติดต่อพี่ต่ายมาได้นะคะ หรือผู้ชายที่มีปัญหานกเขาไม่ขันจุกรูจุกรูก็สามารถทักไลน์พี่ต่ายมา
ครับผม
แล้วก็น้ำพริกกากหมูอะไรพวกเนี้ยมีทุกอย่างอาหารเสริมตั้งแต่หัวจรดเท้ามีเป็นร้อยๆชนิดเลยจ้ะมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเนาะจ้ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ฝากกดติดตามน้องพหัสกับพี่ต่ายด้วยนะ แล้วก็เบอร์พี่ต่าย ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ครับ
ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่ง หก
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หกสี่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เก้า
หกศูนย์สี่หนึ่ง
แมน
อืม
น้องพหัสท่องผิด
ใช่ครับศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่หนึ่งครับ
โอเค ใช่แล้ว ตอนนี้ใช้โทรศัพท์ทั้งหมดสี่เครื่อง
โอ้โห
ขนาดสี่เครื่องก็ยังมีพังเลยโห บางทีก็อะไรก็ไม่รู้ ลายเลยหายก็มีบางเครื่องอ่ะโห มันเต็มไปหมดละ แออัดยัดเยียด สงสัยต้องไปซื้อเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งละ
<laughs> ได้ครับพี่ต่ายครับ
โทรศัพท์ไม่แพงด้วยไงของพี่ต่ายมันเครื่องละสามสี่พันเองอะมันไม่ได้เป็นหมื่นเป็นอะไรเหมือนของคนอื่นอ่ะ
โอ้ ถ้าความจำมันไม่ได้นะเครื่องเครื่องเล็กๆเครื่องครับไอเนี่ยสามสี่พันเองมันไม่ดีเท่าไหร่พี่ต่ายซื้อทีเดียว
อืม ก็นั่นแหละมี
ซื้อให้มันดีเลยทีเดียวเนี่ย
มีแต่คน เออ มีแต่คนยุให้ ต่ายไปซื้อไอโฟนไอโฟนเลยบอกโอ๊ย
ไม่ต้องก็ได้โฟนก็ได้ซื้อราคาพวกอ่าสเปคดีๆหน่อยความจำดีๆเยอะๆหน่อยก็ประมาณหมื่นกว่าหมื่นต้นๆนี่แหละ
ไม่มีตังค์ซื้อหรอก เงินสองหมื่น
ใช่ใช่
สองหมื่นก็แพงแล้วพี่ต่ายไม่เคยใช้เลยใช้อย่างมากก็สามพันกว่าสี่พันแค่นั้นแหละ
<laughs> แค่นั้นแหละเก็บตังค์ไว้เพราะว่าพี่ต่ายจะได้รวยเร็วๆไงเก็บตังค์ไว้เยอะๆ
สาธุสาธุสาธุจะได้รวยๆเนาะ
<laughs> ครับผม
อยากรวยแย่แล้วตอนนี้กำลังเก็บตังค์สร้างบ้านให้แม่อยู่บ้านแม่พังตั้งแต่น้ำท่วมแล้วเนี่ยโอ้ย
ครับผมพี่ต่ายโอเคครับผม
ปวดตับปวดกระโหลกจ้าจ้าโอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะหมดหนี้หมดสินเหลือกันเหลือใช้รวยๆไงจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากพี่ต่าย อ่ะโอเคครับผมเนาะมาครับผมหลังจากอัดคลิปนี้แล้วกับคลิปหน้าครับผมเนาะจะเดินทางไป วัดปู่ห้าเจ็ดแปดไปทรงสการปู่ครับผมมื้อนี้ครับ ผมพี่ต่ายอลับแลครับเราขึ้นหน้าจอครับผมเนาะบนครับวิ่งห้าครับห้าสามหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าห้าเน้นที่ห้าเก้าห้าครับ เน้นที่บนวิ่งห้าเม็ดเดียวนะครับล่างวิ่งศูนย์ครับศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับเน้นที่ศูนย์ศูนย์ล่างนะครับเอาลองแบ่งกันผมกันครับจุนจุนฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะกับประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเด้อครับตัวเลขครับผมกระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ